สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมตอนนี้นะครับผมคุณก็อยู่กันในซีรีส์สอนมือใหม่หัดเล่น Ro GGT นะครับผมอันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ อี พี เริ่มต้นนะ อี พี ศูนย์ต่างหากคือ อี พี เริ่มต้นนะครับดังนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดู อี พี เก่ากันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะแนะนำตอนต่อนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสูตรสำเร็จในการสร้างตัวของเซิร์ฟนี้กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับเรื่องแรกที่เราต้องรู้นะครับผมก็คือเรื่องเซิร์ฟคลาสสามนะครับผมเซิร์ฟคลาสสามเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองเซิร์ฟก็คือ Chaos กับ Thor นะครับผมทั้งสองเซิร์ฟเนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าต่างนิดหน่อยตรงที่ Chaos คนจะเยอะกว่านะครับซึ่งผมค่อนข้างแนะนำให้เล่นที่ Chaos มากกว่าเพราะว่าอบอุ่นกว่านะครับเวลามีกิจเก็บเลเวลเนี่ยคุณก็จะมีตี้ให้เข้ามากมายนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียด้วยก็คือคนมันเยอะมากครับผมดังนั้นเนี่ยตอนกิจเก็บเลเวลเนี่ยคนจะเยอะแยะมากเรียกได้ว่า map หนึ่งสิบตี้ก็เป็นไปได้นะครับคุณอาจจะแค่แบบวิ่งเล่นนะครับผมไม่ได้ตีมอนเลยก็มีนะฮะส่วนเซิร์ฟทอเนี่ยส่วนใหญ่สุลต่านชอบเพราะว่ามันคนไม่เยอะนะครับเวลามีกิจเก็บเวลเนี่ยเขาก็เก็บเวลสบายนะครับไม่ต้องไปแย่งกับใครนะครับสิ่งแรกเลยนะครับผมเมื่อคุณได้ ไอ ดี ใหม่มานะครับผมก็คือการปั้นตัวพ่อค้านั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้างล่างเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับมันคือผลของการปั๊มตัวละครเพื่อเอาสมุดคูณนะครับผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่ศูนย์นั่นแหละมันเอาเจลปี้หนึ่งร้อยอันเนี่ยไปคุย บี ซี แล้วแลกเป็นสมุดคูณได้นะครับคุณก็ทำแบบนี้แหละก็คือแลกเจลปี้เสร็จปุ๊บฝากคลังนะครับผมแล้วก็ลบตัวทิ้งนะครับแล้วก็ทำวนไปนะครับ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยช่องจะเหลือเยอะนะครับคุณก็สามารถวนอย่างเงี้ยได้ทุกๆสามวันนะครับเพราะว่าลบตัวเนี่ยมันใช้เวลาสามวันนะฮะมันเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ในการสร้างตัวละครนะครับก็เซิร์ฟคลาสสามไม่มีอะไรมันมีให้เลือกสองเผ่าอ่ะนะครับแต่ว่าเผ่าโดแรมเนี่ยเราจะยังไม่พูดถึงไปก่อนละกันเอาแค่เผ่าธรรมดาเผ่ามนุษย์ก่อนละกันนะฮะก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับผมโอเคอันนี้ตั้งไว้ว่าติวเตอร์ บี เอส ไปก่อนละกันนะครับตัวแรกนะครับผมเล่นพ่อค้าเหตุผลว่าทำไมต้องเล่นพ่อค้าตัวแรกก็คือพ่อค้าเนี่ยจะมี skill ที่ชื่อว่า Discount หรือว่า ดี ซี กับ Overcharge หรือว่า โอ ซี นั่นเองนะครับซึ่งเป็น skill ติดตัวนะครับแล้วก็เป็น skill ที่ทำให้เราขายของ เอ บี ซี แพงขึ้นแล้วก็ซื้อของพวกยาปั๊มอะไรพวกนี้จาก เอ บี ซี ถูกลงนะครับผมมันจะทำให้เราแบบสามารถหาเงิน Zeny ได้มากขึ้นเงินในเกมนะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับคลาสสามนะครับผมเวลาสร้างตัวขึ้นมาเนี่ยคุณจะอยู่ในเรือนะครับผมทุกอย่างหนึ่งหมดนะครับผมอ่ะเดินออกมานะครับเดินขวามา คุยกันตรงนี้อีกหน่อยก็ได้นะครับผมคือครั้งแรกเนี่ยผมจะเข้าแบบเข้า Academy ก่อนละกันมันจะเป็นคล้ายๆ training ground ของเซิร์ฟอื่นนั่นแหละแต่ว่ามันข้ามบาง quest ได้นะครับผมอ่ะเราก็กดไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือไอ้พวกนี้ทำครั้งแรกก็พอนะครั้งต่อไปอ่ะคุณเก็บเวลเองดีกว่าเร็วกว่านะครับอันนี้คือมาแบบศูนย์ Zeny ไงนะครับดังนั้นก็ ทำตามมันไปนะครับให้มันพอมียามันแจกยานิดหน่อยไงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับพวก ไอ ดี ที่ยังไม่มีตังค์เท่าไหร่นะครับผมอ่ะ คือตรงเนี้ย มันก็ให้หา wood สองอันนะครับผมก็หาจากโปลิงแถวนี้แหละ เนี่ยตีสองตัวพอนะมันจะได้ wood มาสองอันพอดีแล้วคุณก็กดคุยกันเลยนะครับผมคุณจะได้ job เพิ่มเห็นไหมตอนนี้ก็ job level สามแล้วนะครับ ก็เข้า warp ออกเดินทางนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็คุยกับกัปตันนะครับ เขาก็จะแนะนำให้ไปที่ Academy ด้านบนนะครับแล้วก็คุยกับ ตรง Swordsman ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่นให้ถึงพ่อค้า ดี ซี โอ ซี สิบนะครับแล้วเราก็พอแล้วนะครับถือว่าจบหลักสูตรนะครับผมสร้างตัวนะครับจากนั้นเนี่ยก็คุยกับตัวเมฆตรงนี้นะครับผมอ่าเมฆเนี่ยก็จะเป็นอีก quest หนึ่งแต่เราไม่ต้องสนใจมันก็ได้แค่รับๆไว้เพราะว่าถ้าเดินผ่านมันแล้วมันไม่คุยเนี่ยมันจะทักนะครับผมน่ารำคาญมากนะฮะโอเคจากนั้นเนี่ยก็เดินออกด้านซ้ายมือมานะครับ คุณจะเจอ เอ็น พี ซี คนแก่ตรงนี้นะครับผมก็กดคุยกับเขานะฮะอ่าเขาก็จะให้ Apple Juice นะครับผมกด Ctrl E ขึ้นมานะครับเพื่อเปิดหน้าต่างสวมใส่ใช่ไหมแล้วก็กด Double Click Apple Juice เพื่อกินนะครับแล้วก็คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบนะครับเขาก็จะให้ Red Novice มาสามสิบอันนะฮะตอนนี้ job สี่แล้วใช่ไหมครับเดินลงมานิดนึงนะครับ นี่คุยกับตัวนี้นะครับผม Shop Helper นะครับ เขาจะให้ Poor Can มาหนึ่งอันแล้วก็เรียกว่าพอแล้วนะฮะ แล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลยนะครับเข้ามาปุ๊บอันนี้มันคือการสอนขายของนะครับผมกดคุยกับ Tool Dealer นะครับเลือก sell นะครับแล้วก็ขาย Poor Can ทิ้งไปนะฮะ แล้วก็เดินกลับไปคุยใหม่นะครับอ่าแล้วก็คุยกับเขานะครับผมเขาจะให้ job มาแล้วก็ให้เลเวลมาด้วยนะครับตอนนี้ก็ job level ห้าแล้วใช่ไหมฮะจากนั้นเนี่ยคุยกับ Information Staff ตรงนี้นะครับเขาจะบอกตำแหน่งพิกัดนะครับผมที่มันกระพริบกระพริบอยู่ในจอนะครับมีสามที่ขวาที่หนึ่งซ้ายตรงใกล้ๆทางออกที่หนึ่งแล้วก็ด้านล่างที่หนึ่งนะครับผมคุณก็วนเลยนะครับผมเดินวนไปคุยเลยนะฮะ อ่ารีบวนไปนะครับคือมันยังได้ buff Increase เอ จี ไอ อยู่ไงนะครับก็เดินไปเลยครับชิวๆนะฮะ อ่าคลิกตรงป้ายนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็เดินลงไปด้านล่างต่อนะฮะ อ่ะคลิกป้ายนี้อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ออกทางซ้ายอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากได้คุยทั้งสามจุดแล้วนะครับก็กลับไปคุยกับทหารตัวเมื่อกี้ใหม่นะครับอ่ะเลือกคุยกับทหารนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราจะได้เลนโนวิดมานะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะฮะ นี่เข้า Academy ไปเลยนะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับคุยกับตัวนี้ครับผมสปาร์กินะครับ อ่าเขาจะให้เลเวลมาแล้วก็ให้หมวกมาด้วยนะครับผมหมวกอันนี้ก็โอเคนะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับผมใส่ช่วงแรกได้นะครับแล้วก็คุยกับสปาร์กิอีกหนึ่งทีนะฮะให้เราไปด้านขวามือก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ คุยกับ instructor นะครับผมปึ๊บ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 เลือกข้อสองนะครับผมปึ๊บอ่ามันก็จะติดพิษใช่ไหมฮะโอเคแล้วก็คุยอีกหนึ่งครั้งนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็จะสอนเรื่องสถานะผิดปกติต่างๆนะครับอ่ะแล้วเขาก็จะให้ job มาแล้วก็ให้ Apple มาหนึ่งอันนะครับจริงๆพวกนี้มันมี quest อีกนะแต่ว่า เราข้ามได้นะครับผม เราไปตีมอนเลยดีกว่านะครับผมจริงๆเนี่ยที่เข้ามา Academy เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเพราะว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีของสวมใส่นะครับผมก็ใส่ช่วงโนวิดพวกนี้นะครับ ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ Red Novice มาปั๊มด้วยห้าสิบอันนะครับ อ่าแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปเก็บเวลได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าออกไปตั้งแต่แบบออกจากเรือปุ๊บแล้วไปเลยเนี่ยคุณจะไม่มีปั๊มนะครับผมมันก็จะลำบากไปนะครับผมแบบต้องไปตีเก็บแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้พอมีของนิดหน่อยเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับสามารถไปเก็บเวลได้นะครับ โอเคตรงทางผ่านตรงนี้เนี่ยคุยกับ archer ตัวนี้หน่อยนะครับเขาจะให้หาเจลปี้สามอันนะครับ เราก็ตกลงไปนะครับเราก็เดินออกซ้ายไปนะครับแนะนำนะครับผมพ่อค้า stat แรกที่เอาก็คือค่า Dex นะครับผมเพื่อให้เราตีโดนนะครับ เนี่ยกด Dex ไปก่อนเลยครับผมสักสามสิบนะฮะเฟฟออกมามีอะไรเนี่ยเขารับ green herb เจลปี้นะครับอันนี้พวกนี้คือร้านรับซื้อนะที่เป็นรูปคล้ายๆเหรียญเงินบนไอคอนนะครับ โอเคเราก็จิ้มเลยครับผมเก็บเวลเลยนะครับ นี่ไปเก็บไป เก็บตรงนี้ให้ถึง job level สิบนะครับผมตอนนี้ job แปดอยู่ใช่ไหม อ่าก็เจออะไรก็จิ้มเลยคือพอคุณเข้า Academy นิดนึงอ่ะจะมีของติดมาเนี่ย คุณก็สามารถมาเก็บเวลได้แบบสบายแล้วไงในช่วงแรกอ่ะนะครับอ่ากด Alternate U ขึ้นมาได้นะครับจะดูได้ว่า เรามี quest อะไรบ้างนะครับผมซึ่งไอ้ quest อันแรกเนี่ยเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมอ๋อแต่ว่าอันนี้มันรับ quest คาฟ้ามาแล้วต้องไปคุยสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะได้รับเจลปี้มานะครับมันบอกให้เก็บเจลปี้สองอันใช่ไหมก็ทิมไปก่อนเก็บให้ครบอ่ะโอเคครบแล้วเจลปี้สองอันค่าโปลิงครบสองตัวนะครับ เดินกลับได้นะครับ เอ็น พี ซี ให้ B-Wing ไหมอ่าให้ B-Wing มากดใช้ได้เลยนะครับผมคุณจะได้ไม่ต้องเดินนะครับ โอเค อ่ะกลับมาถึงคุยกับคาฟ้าก่อนหนึ่งทีนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าจะให้ Delivery Box มาหนึ่งอันนะครับยังไม่ต้องรีบไปคุยกับตัว Archer ด้านล่างนะเพราะว่าตอนนี้ job เราตันครับผมถ้าไปคุยเนี่ยเขาจะให้ job มาด้วยเป็น job เอ็กซ์ พี ซึ่งมันตันอยู่แล้วมันจะหายไปเลยครับผมให้แต่เลเวลมาอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับถ้าใคร job สิบนะไปเปลี่ยนอาชีพก่อน วิธีการเปลี่ยนอาชีพแบบง่ายๆเร็วๆนะครับผมก็คือเข้าไปใน Academy แบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสองนะผมขึ้นบันไดด้านซ้ายมือไปนะฮะ โอเคพอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ดูว่าห้องไหนนะครับอันเนี้ยห้องด้านซ้ายใน Swordsman ใช่ไหมเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเราต้องการห้อง Merchant นะฮะ Archer Mage Ninja Thief นะครับ อ่ะ Merchant ห้องนี้ห้องเกือบบนสุดเลยออกซ้ายมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามานะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่านี่ครับผม Merchant Guild นะครับผม อ่าเลือกว่าเปลี่ยนอาชีพ Merchant นะครับผม อ๋อ ลืมอัพ skill point นะครับผมถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้าคุณ job สิบแต่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยแสดงว่าลืมอัพ skill point แบบผมนะครับกด Alternate S ขึ้นมานะครับผม อัพ skill basic ให้หมดนะครับแล้วกด Apply นะฮะแล้วก็คุยใหม่นะครับอ่าเลือกเปลี่ยนอาชีพ Merchant ปุ๊บอ่าคุณก็จะได้เปลี่ยนอาชีพ Merchant แล้วนะครับโอเคเมื่อเปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้วนะครับเราก็ออกไปได้แล้วนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะมีของบางชิ้นที่เราใส่ไม่ได้เนี่ยของพวกนี้นะครับผม นี่อ่ะคุณจะใส่ได้แค่นี้ที่เหลืออยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ กด B-Wing ออกเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจเดินออกนะฮะพอออกมาข้างนอกนะครับผมให้คุณไปคุยกับ เอ็น พี ซี ในบ้านตรงนี้นะครับบ้านร้านขายยาอ่าแล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะครับอย่าลืมไปคุยกับคาฟ้าก่อนนะเพราะว่าถ้าคุยกับคาฟ้าเสร็จคุณจะได้ตัวกล่องนี้มานะครับ อ่าแล้วกดคุยกับมอริสนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เขาจะให้เลเวลของคุณมานะครับอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเดินออกมาเลยนะครับแล้วก็เราจะไปคุยกับตัว archer เมื่อกี้ตรงสะพานใกล้ๆทางออกนะครับเพื่อที่จะได้เอา job level เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ยแค่นี้คุณก็เดินไปเดินมาเนี่ยเวลเจ็ดเวลแปดแล้วนะครับผม อ่าคุยเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บ มันบอกว่าอ้าวเจโรปี้สามอันนะครับ <laughs> เพิ่งมีแค่สองนะฮะ เขาอยากได้อีกหนึ่งอันนะครับ อ่ะสับมาเรียบร้อยนะครับกลับไปคุยกับ archer นะครับจะได้ job มาสักทีหนึ่งนะฮะอ่าถ้าใครไปคุย เอ็น พี ซี นู่นนี่นั่นแล้วมันเลเวลไม่ได้เท่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟมันคูณอยู่บางทีอาจจะช้ากว่านี้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจคุณก็ไปตีมอนธรรมดานั่นแหละเพราะเรามีของสวมใส่แล้วใช่ไหม ก็เอาโนวิดอ่ะตีมอนให้ถึง job สิบนะครับผม แล้วค่อยไปเปลี่ยนอาชีพใน Academy แล้วก็มาวนพวกนี้ก็ได้นะครับหรือว่าแบบถ้าคุณเปลี่ยนอาชีพเสร็จคุณข้ามทุกอย่างไปเลยก็ได้นะ อ่าคุยปุ๊บอ่าได้ job ใช่ไหมครับมันก็หมดแล้ว คราวนี้แหละเราก็เอาไปเก็บเลเวลได้แล้วนะครับผม เลเวลแปด job สี่นะครับผมมีของอยู่นิดหน่อยนะฮะเป้าหมายของเรานะครับผมก็คือเก็บ map logger นะครับผมนี่ map logger เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมเนี่ยออกมานอกเมืองใช่ไหมแล้วก็ออกซ้ายมือไปเลยนะครับออกมาซ้ายมือเลยนะฮะปุ๊บคุณจะเจอกับแก๊ง logger นะครับผมตั๊กแตนเจ้าประจำของเราแถวนี้นั่นเองนะครับ นี่ขนาดอัพ deck แล้วเนี่ยนะครับ ยังตีไม่ค่อยโดนบ้างเลยนะครับอย่างที่บอกไปแหละอัพ deck ไปเถอะนะครับ แล้วก็ถ้าเจอ logger มีออร่าฟ้าๆใต้ชื่ออย่างเงี้ยมันเป็นมอน มันเป็นมอนแชมเปี้ยนนะครับเลือดจะเยอะกว่าปกตินะซึ่งเราเวลน้อยไปหน่อยอ่ะอาจจะสู้ไม่ค่อยไหวนะครับผมก็ไม่ต้องไปตีมันละกันมันไม่ได้ตี auto นะฮะ อ่ะอยู่ที่นี่จนเลเวลสิบนะครับผมเพราะว่าพอเลเวลสิบเนี่ยเราจะสามารถไปเอาของใน อี เอ็น ได้นะฮะ อ่าช่วงนี้ก็เก็บเวลไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเลเวลสิบค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม หลังจากเราเก็บเลเวลจนถึงเลเวลสิบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเก็บขาตั๊กแตนมาด้วยนะครับอันนี้ขายได้นะบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่รับซื้ออยู่ตรง map แบบนี้ก็ได้หรือว่ามีอีกที่นึงนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปด้วยนะฮะ ก็คือเป็นที่ที่เขาเอาไว้แบบรับซื้อของพวกนี้เลยนะฮะ โอเคก่อนอื่นเลยแล้วก็ B-Wing เหมือนเดิมนะครับขี้เกียจเดินนะฮะ B-Wing กลับมาที่เมืองปุ๊บนะครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Eden Group นะครับผมเป็น สถานที่ที่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าไปทุกคนนะครับผมเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีทั้งแจกอุปกรณ์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับมี quest ป้ายด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นที่รับซื้อของด้วยนะครับผม อ่าวิธีการเข้าเนี่ยก็คือกดเข้านี่เลยครับ Eden Group Teleport นะครับผมซึ่งจะมีอยู่ทุกเมืองเลยนะฮะ กด Enter เข้าไปรัวๆกันเลยนะครับเข้ามาปุ๊บนะครับผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมไอที่เป็นร้านพวกนี้มันคือร้านรับซื้อหมดเลยนะครับผม อ่ะเราเดินดูด้านซ้ายนิดนึงนะผมจะมีรับขาตะกแตนหกร้อยใช่ไหมเราก็ขายได้นี่เลยครับเมื่อกี้เขารับซื้อกันสี่ร้อยยี่สิบที่นี่ขายหก ที่นี่รับซื้อหกร้อยนะครับขายปุ๊บนะครับผม จะเห็นว่าเงินมันไม่เข้าใช่ไหมครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราขายไปเนี่ยมันอยู่ในจดหมายอยู่นะฮะ คุณก็กดตรงนี้ครับผมโลเด็กตรงมุมขวานะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับคุณกดตรงขีดๆตรงนี้ก็ได้ จะเจอคำว่าจดหมายตรงนี้ครับกดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเงินที่เราขายของเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแค่นี้เราก็มีเงินกินหนม หกพัน แล้วนะครับเห็นไหมครับง่ายนะครับผม นี่แหละวิธีหาเงินช่วงเริ่มต้นนะครับก็ไปดูว่าเขารับซื้ออะไรกันง่ายๆก็เนี่ยพวกขาตั๊กแตนอะไรพวกนี้เดินออกซ้ายไปสองแมปก็เจอฝูงล็อกเกอร์แล้วนะครับก็ตีมาขายเอาเงินตั้งตัวนะครับ ส่วนใหญ่ในช่วงแรกๆเราก็แค่ซื้อพวกยาปั๊มเลสอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตู้นี้นะครับผมตู้นี้เนี่ยมันจะเอาอุปกรณ์โนวิดที่เราได้มาเนี่ยเอาไปแลกของใหม่นะครับผมกดไปเลยนะครับเลือกเป็นแลกอุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะครับผมอ่ากดต่อไปนะครับผม เขาก็จะให้พวก ตั๋วเปิดคลังมานะครับผมแบบนี้นะฮะเราก็จะไว้เปิดคลังได้ในอนาคตนะครับแล้วก็แลกที่เปลี่ยนทรงผมมาให้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณสามารถแลกตั๋วเปิดคลังอันเนี้ยเป็นตั๋ววาร์ปได้นะครับกดอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ แลกเปลี่ยน free ticket storage นะครับเราต้องการตั๋ววาร์ปนะเพราะว่าเราเผื่อว่าเราวาร์ปไปเมืองอื่นไงนะครับก็กดมานะครับ มันจะใช้อยู่ที่ประมาณสี่อันได้หนึ่งตั๋ววาร์ปนะครับก็แลกไว้สัก นิดหน่อยละกันเพราะว่าค่าเปิดคลังมันถูกนะครับผมแต่ค่าวาร์ปมันแพงนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ค่อยมีตังวาร์ปกันหรอก อ่ะแลกติดไว้สักสี่อันนะครับต่อมาจะพามาแนะนำการสมัคร Eden นะครับผมเข้ามาใน Eden ปุ๊บเนี่ยคุยกับอันนี้ครับผม คนหัวม่วงนะครับผม เอ็น โอน เนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็เลือกข้อสองครับผมเลือกสมัครเข้า Eden นะครับเลือกใช่นะครับอันนี้พิมพ์อะไรก็ได้นะใส่จุดแบบผมก็ได้นะครับแล้วก็ใส่จุดอีกทีหนึ่งนะฮะ เราก็จะได้ตามา Mark of Eden นะครับ พอถึงตรงนี้นะครับคุยอ่ะนี่ครับผม Instructor U นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่าต้องการอุปกรณ์ใหม่นะครับแล้วก็คุยกับ Instructor B อีกคนหนึ่งนะฮะ ก็บอกว่าเราต้องการอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินเข้าห้องไปนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับที่นี่แหละครับคือที่แจกอุปกรณ์ฟรีของคุณนะครับผมเดินเข้าไปเลยนะครับโอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณจะเจอ เอ็น พี ซี สองตัวก็คือตัวนี้ครับผม เช่าอุปกรณ์ Shadow Eden นะครับอ่ารู้สิ เลือกไปนะครับผม แล้วก็พยายามทำช่องให้ว่างด้วยซึ่งเราสร้างตัวใหม่ช่องเราว่างอยู่แล้วนะครับผมกดไปปุ๊บอันนี้เป็นอุปกรณ์เลเวลต่ำนะครับผมเป็น Shadow Eden ใส่ได้เลเวลหนึ่งนะครับผมเป็นแบบเช่าสามวันหมดมาขอใหม่ได้เลยนะครับผมเพราะนี้เป็น Shadow Eden แบบแบบถูกๆแบบดีๆต้องรอเวลร้อยนะครับผมอันนี้เป็นแบบกากๆไปก่อนนะครับแจกฟรีนะฮะ หมดก็มาขอใหม่นะครับ ต่อมาคือตัวนี้ แอดมินทรอนนะครับคุยแอดมินทรอนเสร็จนะครับผมเขาก็จะให้มาคุยตัวนี้มิเชลอีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็มาคุยตัวข้างล่างนะครับผม โอเคก็ขออุปกรณ์เขาหน่อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาอาวุธประเภทอะไรนะครับผมซึ่งแนะนำว่าเอานี้ดีกว่านะครับผม Eden Mace นะครับผมแต่ว่า Mace เนี่ยของมันคือ Eden Group Genetic นะครับเพราะว่ากระบองเนี่ยเราค่อนข้างใช้ดีกว่านั่นเองนะครับมันจะได้ตีเร็วหน่อยถ้าเลือก Two Hand ถ้าเลือก Axe มาเนี่ยมันจะตีช้านะครับผมก็แนะนำว่าเลือกกระบองมานะฮะนี่ครับ Genetic นะฮะ อ่าต้องการเกราะด้วยนะครับผม อ่าเกราะก็จะมีให้เลือกนะครับผมว่าจะเอาสายเวทหรือสายกายภาพเราเล่นพ่อค้าใช่ไหมก็ต้องเอาสายกายภาพอันบนนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้เราก็มีชุดอีเดนแล้วนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับผม ของฟรีหัวจดเท้านะครับผมเลือดแปดร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับสบายกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับเดี๋ยวก่อนนี่โอ้โหกว่าจะตั้งตัวกันได้นี่โคตรนานนะฮะสมัยนี้นี่คือ คุณแค่เลเวลสิบอะเข้าอีเดนปุ๊บมารับของฟรีได้เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็อัพตัวนี้ก่อนครับอัพ ดี ซี ก่อนนะ ชึบ โอเค แล้วเราก็เข้าไปซื้อของกันนะฮะตอนนี้มีตังค์อยู่ หกพัน ใช่ไหมเมื่อกี้เก็บขาตั๊กแตนมาขายได้ใช่ไหม ก็ ดี ซี มาก่อนนะครับผมเวลาซื้อ wing นะครับผมผมแนะนำให้ซื้ออันนี้ครับผม Beginner Fire Wing นะครับอันละสิบ Zeny นะครับ ข้อดีของมันก็คือราคามันถูกมากๆแล้วก็น้ำหนักศูนย์นะครับผมแต่ว่าใช้ได้จำกัดแค่เลเวลหนึ่งถึงเก้าสิบแปดนะครับพอเก้าสิบเก้าปุ๊บใช้ไม่ได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วง เราเล่นหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านี่สบายอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ซื้อติดไว้เลยก็ได้ครับผมเอาสัก แบบสองร้อยอันก็ได้นะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็ใช้แทน wing ไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับมันถูกไงนะครับซื้อเก็บไว้เอาไว้เก็บเวลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ราคาถูกก็คือ Red Potion นะครับอันละสิบ Zeny เท่านั้นเองนะครับ เราก็เอาไว้ปั๊มเลยนะครับผมจัดไปสองร้อยอันนะฮะ กินเข้าไปให้อิ่มนะครับผมอ่าแล้วเราก็ซื้อยาเร่งด้วยนะครับเราจะได้ตีไวๆนะครับนี่ เลเวลแค่นี้ใส่ได้แค่ยาเหลืองนะครับก็ซื้อสักขวดนึงก็ได้นะครับผมจะได้เอาไปเก็บเวลก่อนนะฮะโอเคพอมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณก็เลือกเลยครับว่าคุณจะเน้นเก็บเลเวลนะครับผมหรือว่าเน้น ฟาร์มหาเงินตั้งตัวนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวแรกที่ผมให้เล่นตัวพ่อค้าเนี่ยก็เพราะว่ามันเล่นแค่ ดี ซี โอ ซี สิบนะครับเดี๋ยวตัวฟาร์มจริงจังเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากแบบตั้งตัวด้วยเก็บเวลด้วยนิดหน่อยเนี่ยผมแนะนำอีกที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือมอร็อกนะครับผมอย่าลืมแลกไอ้ใบวาร์ปเมื่อกี้มาด้วยนะครับ นี่มอร็อกนะครับผมมีสองอันนะครับที่เราจะขายได้เยอะๆนะครับก็คือนี่ครับ Scorpion Tail นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยอันละประมาณเนี่ยสี่ห้าร้อยนะครับผมถ้าเจอร้านสี่เจ็ด Zeny นี่อย่าไปขายนะครับอย่างน้อยๆก็สี่ร้อยก็ยังดีนะครับแล้วก็มีขนนก ขายได้ห้าร้อย Zeny นะฮะ พวกนี้เนี่ยขนนกเนี่ยจะไปทำ quest ส่วนไอ้หางแมงป่องเอาไปทำใบเคลือบธาตุนะครับผมโอเคพอลงมาใต้มอล็อกนะครับผมเราก็เดี๋ยวลงไปอีกแบบนึงนะฮะเคาะไปนะครับผมเห็นไหมได้ขนนกมาแล้วเอ้ย red red herb นี่เก็บไปด้วยนะ red herb นี่แพงกันนะครับผมเพราะว่า red herb เอาไปทำยาของ genetic อันใหม่ได้นะครับผม ซึ่งถ้าไม่รู้จะขายที่ไหนก็ไปดูในอีเดนนั่นแหละอีเดนก็เขารับซื้อกันเยอะนะครับนี่เห็นไหมเก็บเวลชิลมากนะครับผมเพราะว่าชุดฟรีนะครับผมพลังอีเดนนะฮะเนี่ยลงมาจากมอลล็อกสอง map นะครับคุณจะเจอกับ map ที่มี scorpion เยอะมากๆนะฮะนี่เลย map นี้นะครับผม scorpion เพียบนะฮะ เราก็เก็บเวลกับ scorpion ได้เลยนะครับผมเนี่ยตีแค่ยี่สิบ easy มากนะฮะ เนี่ยเราก็ฟาร์ม scorpion ไปเรื่อยๆนะครับผมแป๊บหนึ่งเยอะเกิน ส่วนไอ้ scorpion มีออร่าพวกนี้คือมอนแชมเปี้ยนนะเลือดเยอะนิดหน่อยนะครับแต่เราสู้ไหวแหละนะครับชุดอีเดนมันโหดนะครับ เห็นปะได้ อี พี เยอะด้วยได้ job เยอะด้วยนะครับก็เคาะไปนะครับ ก็แนะนำว่าจะอยู่นี่ยันยันมี ดี ซี โอ ซี สิบ เลยก็ได้ครับผมอันนี้คือ ดี ซี นะ discount ก็คือซื้อของราคาถูกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราอัพอันนี้เต็มใช่ไหมก็จะอัพ โอ ซี Overcharge ให้เต็มนะครับผมเพื่อให้เราสามารถขายของได้แพงขึ้นนะครับผม อ่ะก็เก็บมาให้หมดนะฮะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับก็จะมีหางแมงป่องนะครับผมมี Red Blood นะครับ Red Blood เนี่ย ถ้าไปขาย บี ซี ก็อันละประมาณหกร้อยนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีคนรับซื้ออยู่ไหม Red Blood เนี่ยนะครับ เห็นปะคุณใส่ของอีเดนอ่ะคุณซัดไปเหอะนะครับผมชิวๆนะครับแล้วก็ status ที่แนะนำนะครับผมก็แนะนำว่าอัพ DEX สักสามสิบก่อนนะครับผมพออัพ DEX สามสิบเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็กด AGI ได้ยาวๆเลยนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้มันได้ ดี ซี โอ ซี สิบ ก่อนแล้วกันนะครับผมหลังจากเก็บเลเวลกับ Scorpion นะครับผมจนได้ ดี ซี สิบ โอ ซี สิบ แล้วนะครับผมเราก็จริงๆเราก็พอแค่นี้แหละนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปลองขายของดูก่อนนะครับผมว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ขายของเนี่ยก็จะขายแถวๆนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปในอีเดนดูก็ได้นะครับผมเมื่อกี้เราเท่าไหร่นะสี่ร้อย ห้าร้อยใช่ไหมที่เป็นขนนกอะไรพวกนี้อันนี้ red herb นี่ ร้านนี้รับ red herb นะครับผม นี่ red herb ห้าร้อยนะครับผมขายไปนะครับอ้าวข้างล่างแม่งห้าร้อยยี่สิบ อะไรไม่เจ็บใจเท่าเจอร้านข้างๆรับแพงกว่านะครับผมอ่านี่ขนนกหกร้อยอ่ะขายไปนะครับอ่าแล้วก็นี่หางแมงป่องนะครับผมหางแมงป่องอันนี้สี่ร้อยนะครับผมเห็นไหมสองแสนสี่ สองหมื่นสี่นะครับผม นี่กดรับทั้งหมดเลยนะครับปุ๊บ แค่นี้นะครับผมเราก็มีเงิน สามหมื่น แล้วนะครับเอามาตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับผมก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสูตรตั้งตัว ไอ ดี ใหม่นะครับก็คือเล่นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมให้มี ดี ซี โอ ซี สิบ นะครับผมจะได้เอาไว้ขายของแพงๆนะครับผมแล้วก็ซื้อของให้มันถูกๆลงจาก วี ซี นะฮะเนี่ยอย่างธาตุเล็กเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขารับซื้อตรงไหนนะครับใครรู้ช่วยมาบอกทีนะครับผมว่าธาตุเล็กเนี่ยเขารับกันตรงไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เดินหายังไม่เจอเลยนะครับ อันนี้ไงเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วหกร้อยนะครับผมเอ๊ะหกร้อยนี่เรา โอ ซี แพงกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวดูแป๊บนะครับว่า โอ ซี เท่าไหร่ โอ ซี สามร้อยอ่ะโอเคขายพี่เขาก็ได้นะครับผม โอ ซี แค่สามร้อยแค่นี้นะฮะ จัดไปนะครับ อ่ะได้ตังค์มากินหนมเพิ่มนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็จะเห็นว่าในการเริ่มต้นของเราเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับก็สร้างตัวนะครับผมเล่นพ่อค้าเอา ดี ซี โอ ซี สิบนะครับผมของเนี่ยไม่ต้องห่วงเอาจาก อีเดนฟรีได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆแล้วจะไปปั้นตัวที่เอาไว้ฟาร์มจริงๆแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าคลิปนี้ครบสามร้อยไลค์เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมี อี พี ถัดไปให้ดูกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีแบบไหนที่คนเลเวลน้อยเนี่ยสามารถไปฟาร์มหาของมาขายได้ช่วงต้นๆเนี่ยก็มาแนะนำกันได้นะครับผมเผื่อผมตกหล่นอะไรไปนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้เก็บเวลกับพวกแบบเลเวลหนึ่งถึงเก้าเท่าไหร่นะครับผมปกติเนี่ยเก็บเวลอย่างเดียวไม่ค่อยได้ฟาร์มช่วงนี้นะฮะก็มาบอกกันได้เลยนะครับผม เป็นไอเดียให้ผู้เล่นใหม่ๆหาตังค์กันได้นะครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ